สวัสดีครับ ช่างภูธรโต้งเจริญยนต์นะครับ วันนี้ จะมาแนะนำ อาการของ Ford Ranger นะครับ 2.2 นะครับ อาการควันดำแล้วก็ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็ ไฟลุกเครื่องโชว์แล้วก็ ควันดำนะครับ ลูกค้า เขาให้หาอาการนี้นะครับ พอดีผม มาเจออาการมันนะครับ ก็คือ ตรงท่อ ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ตรงนี้ท่ออินเตอร์นะครับ มันมีการแตกนะครับ อันนี้ท่อเก่านะครับ มันแตก ก็ รถก็ควันดำนะครับ เผื่อใครที่ได้เจออาการนี้นะครับ มีอาการนี้แล้วยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ นี่ เป็นแนวทางนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เปลี่ยน ท่อเทอร์โบใหม่นะครับ ท่ออินเตอร์ใหม่นะครับ ไม่ใช่โทษทีครับ ไม่ใช่ท่อเทอร์โบนะครับ เปลี่ยน แล้วก็ กรองอากาศก็เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ากรองอากาศใช้มานานแล้วนะครับ ก็มี อาการหลักๆก็คือไฟโชว์แล้วก็ควันดำนะครับ อันนี้ผมมาบอกเป็นแนวทาง ไว้ให้ดูนะครับ เผื่อใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เจออาการแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมแก้ไขไปแล้วนะครับ รถขับได้ เร่งได้ปกติอัตราเร่งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ไฟลุกเครื่องยนต์ไม่โชว์ นะครับ ครับซึ่งท่อตัวนี้นะครับ วิธีการตรวจเช็คหรือดูเบื้องต้นนะครับ ให้สังเกตนะครับว่า ท่อนะครับ มันมีคราบน้ำมันไหมนะฮะ มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มไหมอย่างเงี้ยครับ ก็คือ อย่างตัวเนี้ย ตัว ขวาของภาพนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวซ้ายเป็นตัว เก่านะครับ ที่มีปัญหานะครับ เพราะว่า ตัวที่มันแตกนะครับเพราะว่าผมสังเกตดูมันจะมีคราบน้ำมันนะฮะ ถ้าไม่แตกไม่มีการรั่ว ท่อยางจะแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมัน ถ้าเราเห็นจุดไหนนะครับให้เราลองบีบดูนะครับบีบดู บางทีเราสังเกตด้วยตาเปล่าจะไม่เจอนะครับ เราต้องลองบีบหรือกดดูนะครับ ก็มันจะเป็นอาการยอดฮิตเลยนะครับที่ใช้ท่อตัวนี้อยู่นะครับ ก็ จุดที่เจอบ่อยๆก็คือ อยู่ประมาณตรงปากลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่มันโค้งๆเนี่ยฮะ ไปที่อินเตอร์ลองบีบๆกดๆดูนะครับ ถ้ามีคราบน้ำมันก็ โทษทีครับเสียงดังนิดนึงฮะถ้ามีคราบน้ำมันก็ให้เราสันนิษฐานไว้เลยนะครับว่ามีการแตก ของท่อนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ มาแนะนำเผื่อท่านไหนนะครับที่เจออาการนี้อยู่นะครับ ก็ อาการคันนี้ก็ ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับแล้วก็อัตราเร่งก็ อืดๆนะฮะแล้วเวลาเร่งมันจะมีเสียงคล้ายๆเสียงลมรั่วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆคันไหนถ้ารั่วแรงนะครับ ก็จะได้ยินเสียงชัดหน่อยนะครับแล้วเราก็มาดู ว่าท่อมันแตกตรงไหนนะฮะลองกดดูสังเกตตรงที่มีคราบน้ำมัน รั่วออกมานะครับ ก็ ลูกค้าคันนี้เขาให้ผมใช้แบบท่อ standard นะครับผมก็เลยสั่งเอาที่ศูนย์นะครับเส้นหนึ่งก็1,700 กว่าบาทนะครับ ราคา แต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ คนไหนที่เจอ หรือใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับเจออาการแบบนี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับเผื่อเราจะทำด้วยตัวเองได้นะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนไม่ยากครับตัวนี้ไม่ยาก เปลี่ยนก็ เข็มขัด รัดเป็นเบอร์ 7นะครับ ไม่งั้นก็ไขควงแบนนะครับ ถอดบนล่าง แล้วก็ดึงออกเปลี่ยนได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีไม่มากนะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม